สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนเด้อสบายดีสมองสบอนสบายดียามแรงพี่น้องจ๋า เขาครัวปิ้งไก่พี่น้องโอ้ย ใครอยากแห้งไหนจังหน่อยหิวเขา หิวเขาแล้วพี่น้องเอ้ย ปิ้งไก่บ้านพี่น้อง แซ่บๆนำกันนะจ้า โอ้โห ให้แห้งแล้ว แห้งแฮมแล้ว ข้างน้ำปิ้งไก่อันนี้ต้มน้ำสิลวกสังคูพี่น้องเห็ดหวาน ทำเมนูหวานหวานสังคู
คุณหมูข้าวกับ
ใส่มันพี่น้องเอ้ย
ข้าวปูซอย
ป้าน้องขีดขูดมะพร้าว จักมันยังอ่ะนะ
มาดีพี่น้อง คุณหมูข้าว
จัดการแม่งเกลี้ยงเลย
<coughs> จัดการเม่นเกี้ยงว่าสัน <laughs> ตามาซอยนะพวก ขูดมะพร้าวสิใส่หวานน้อย
อืม
หวานมัน มันนะขุดมาจากสวน มันอ่อนหนาม ทางนี้กำลังผ่านอยู่ทางนั้น โอ้ทางนี้พากันผ่านมันค่ะ
สวัสดีปะลุง
ส่งหน่อยเขานอนแล้วหวานมันสิเห็ดหวานมัน โห จวดจวดจวดเอา
อันหมกม่วงกำลัง เหิด
มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อสุขุสุคนเด้อมากินหวานมันน้ำกันเด้อแน่นอนแหละขอยว่ามันไวกว่าจวดจวดจวด
อืมที่ปาดมือเอาต้อง เปิดมันหน่อยจังเอามือปาดเอา
กินหวานมันน้ำกันแซ่บๆเด้อมานี่เด้อกำลังเสียนกวนสังคูแป๊บหนึ่งก็แล้วละ มาเด้อสุขุสุคนมากินน้ำกันเด้อ
แม่บ่าวลงก็นอนใช่
น่ะเพิ่นเมื่อยเกี่ยว ไปเกี่ยวเขา เอากินนะเด้อจ้ามาเด้อพี่น้อง
อันนี้พี่น้องข้าง
ปิ้งไก่
สวัสดีปะลุง
ปิ้งข้าวแรง กินอาหารเมนูง่ายๆคือปิ้งไก่
กินข้าวจะปรุงเด้อมันได้ปรุงยังไงเด้อ
ไก่น้อยไก่บ่ใหญ่พอดีได้ถ้วยหนึ่ง อ่ะกินหวานอีกพี่น้องจังหน่อยกินหวานน้ำกันแซ่บๆจ้า มาเด้อมาเด้
กินไรกินไรก็กินหรอ
อ
ดาวาน
พี่จิตากินหวาน
เออ
สบายดีพี่น้องอีกอ่ะ พี่จิตากินหวาน
น้ำร้อน
น้ำรดน้อย น้อย น้ำรด ตักมา
บ่ตักใส่หมอบ่
จ้ะ ต้องให้หมอ
เอาแล้ว นี่ก็ เอาตรงนี้ ไป
เนี่ยตอนนี้
เอาเอาไปไว้เนี่ย
อืม บอกว่า
เอาไป เดี๋ยวขึ้นเขาเลย เอาไว้ให้เลย เดี๋ยวอิ่ม เขาโชคก็อิ่ม แซ่บพี่น้องเอ้ยปิ้งไก่ก่อน เบิดอ่ะ พาบังคาส้มหวานอีกพี่น้อง ป๊าดตัวพี่น้องเอ้ยเรือหมอสักกระจักได้เนี่ย
บอกให้มาเอาหมอเนาะในผู้บ่เอา
อ่ะ มันกระเทินมันสิยากถอกไล่หมอ ยำมือหวาน จงไว้หน่อยหนึ่ง ก็ได้เอ็น
เอาผ้าเอาเลยจ้ะ
ให้กับป้งพะหวาน ผ้าลงทางอันนี้เลยได้พอ ลงทางอันนั้นมาเลย มันโบหลายค่ะสิปั่นเอากัน
ตักอันกุ้ยน้อยๆนิ้วหนึ่ง
ทั้งคู่ได้ไหม
ช้างคู่กันนี่แหละช้างคู่กัน มาลงมองเดียวกันนั่นแหละ ตัว ตัว
คือบะเถาะจังเลย
มันสิดี น่ะป้าเกือบล้นหมอบาทนะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เขาก็กินอิ่มแล้วมันด้านจะมากินหวานต่อบาท
แค่แหน่ห้องจงทองกินหวาน
อ้าวน้องขีดจงท้องก็กินหวานบ่กินหดข้าวแรง น้องสารน้องขีดเห็ดแล้วว่ะ ป้าดเถอะบานมาเด้อมาเด้อมาเด้อ หมดจอมาเด้อพี่น้อง มาสดของหวานเด้อบัดนี้เด้อ อือหือ ร่นให้มันเข้ากันก่อน สังคูต้มใส่หวานมัน ต้มใส่มันพอดีเป็นหวานมันปะทะสังคู อือบาทนี่เอเละเลยบาท น้ำบหลายพอดีเลย น้ำลายมันสิบหวาน น้ำตาลห้ามบหลาย สกน้อยมากมากหวานเลยนะ ป้าตัว น้องเป็นตาแซ่บบ่ผู้ตอนมันได้เนี่ย น้องเนตเห็ดตอนมัน โอ้ บ่ได้หยำบ่สั่นนางว่ะ อือหือ หมดจอมาเด้อจ้าหมดจอมาเด้อจ้า แซ่บๆจ้า หวานมันใส่สังคู่บาทนี่ว้าเต็มหม้อไปเลย อืมตอนนี้ก็คือแห้งใหญ่บาท อืม อืม แซ่บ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 ทะลุจอมาเลยจ้าบังซิมมาก่อน
ใช่ไหม
แซ่บแซ่บ ปรุงเลย
พอเป็นลูกมือไง
เม็ดบอกกินบ่เม็ด
ปรุงไงเป็นลูก
สดหวานพี่น้องสดหวาน ปาดมาเลยจ้ามาเลยจ้า หวานมันใส่สังคู หน่วยหน่วยเลยเจ้ามันอันนี้เพราะว่ามันเป็นย่างเลย น้องขีดกินต่างหากว่าสั่น
อย่าเอาลายเด้
นางตื่นท้องทาไข่แล่นอยู่ซ้ำ
พอแหละของเรา
พอบ่
อืม
ปีมาเอาใหม่เนาะ เอาหมดก่อน
นิดนอน
โอ้กินฮอดโชคแซ่บ กันหน้าหุ่มนี่นะโอ้ย
ทุกเสียบรับ พอแล้วสามถ้วยก็พอ
แล้วแหละพี่น้องมาเด้อจ้า โอ้ยแซ่บแซ่บหอมหอมมันก็ดิ มันอ่อนน้ำมันอ่อนน้ำพี่น้อง ใส่ มันสองหัวใส่สังกูทงหนึ่งน้ำตาลครึ่งโล มะพร้าวหมากหนึ่งแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อมาเด้อแม่ใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อกินหวานมันน้ำลูกเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านทุกกูทุกคนหมดจอมาเลยจ้าแซ่บแซ่บจ้า ตักกำลังสิกินพี่น้อง มาเด้อสุขุสุขคนนะจ้าสำหรับกินนี่ไม่ตาลาเลยเด้อจ้ากินหนาพอกันใหม่พี่น้อง ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระมาดูหาชมหลายๆนะเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีสุขุสุขคนเด้อจ้า